จะปั่นสองเครื่องควบกันเลย สองเครื่องติดติดกันเนี่ย ใกล้กันนะ เพื่อนล้มแล้ววะ อีกตัวไปช่วยดิ เอาตายเลย ไม่ทำมีท่าไหนมันดิ้นนะดิ เครื่องนั้นเราก็ปั่นไปครึ่งนึงแล้วนะ เพื่อน รับรอง เหลือสองอ่ะ วิ่งสู้ปั่นปั่น วิ่งสู้ปั่นไม่ใช่วิ่งสู้ฟันเอาแตกซ้ำโอ้ กูก็โมอยู่ เอาไปเครื่องใหม่แล้ว ดูมันจะมาไหม ว่าไม่มาวะ มาก็รอมันอีกอะ เราก็ใกล้เหมือนกันแล้วเพราะครั้งนั้นถ้าเราไม่ปั่นรอนะ นายปั่นไม่เสร็จแล้ว เครื่องนี้เราเผลอๆทำแตกก็เฉยมันเถอะ น่า ไปน้ำขุ่นๆแล้วเราก็ เป้าหมายใหม่ก็คือบนบ้าน โอ้อีกตัวหนึ่งไม่เห็นมันทำอะไรเลยตัวผู้หญิงเฮ้ย ชื่อภาษาญี่ปุ่นน่ะ ไม่มันขึ้นอะไรสักอย่างไง เอ้ยไม่ต้องตามมาหรอก ให้เธอไหม บังไว้เลยนะ เธอไม่ทำอะไรเลยเนี่ย อ๋อจะมาปั่นช่วย เห็นเราบ่นใช่ไหม ถึง เพื่อนเราปั่นอีกเครื่องนึงก็ออกได้แล้ว สองเครื่องไงเพื่อนอีกเครื่องเราอีกเครื่องนึง อย่าทำแตกแค่นั้นละ <coughs> ใครทำแตกเป็นหมา โอ้เป็นหมา แรงกันไปเป็นหนอนดีกว่า ใครทำแตกเป็นหนอนน้อยนะ โอ้ยโอ้กูเป็นหนอนน้อยเฮ้ย โอ้ พลาดเลยเรา หนอนน้อยเลย โอ้เพื่อนเราโดนไล่อยู่ไม่ต้องกลัว ไล่เพื่อนอยู่มันไล่เพื่อนอยู่ เพื่อนล้มเพื่อนล้ม ปิง นะ เอาไปเปิดหีบทำไม ลองดูก่อนเพื่อนอ๋อเย็นหน้า เอาติด มัวแต่มองไง มันไม่วิ่งไล่ออกมาวะ เราช่วยเราช่วยเพื่อน เราจะไปสู้มันใหม่นะ จังหวะมันเฝ้านี่ต้องปั่นเครื่องแล้วแหละ เอาเพื่อนหลุดแล้ว เพื่อนโมโหมันดิ้นหลุดเองเลย มาเลยเรามาเลยเครื่องนี้แหละ เครื่องที่จะปลดปลดปล่อยเราเป็นอิสระ ใครทำแตกเป็นหนอนนะ เหมือนเดิม เมื่อกี้เราเป็นละ หนอนน้อยชาเขียว ชิเมโจได <coughs> เฮ้ยจะไม่ไม่ไม่ได้กินไม่เป็นหรอก โอ้โหคนอะไรจะมาเป็นหนอนได้สองสามครั้งอะ ของเรามันด้วงใหญ่เลย ด้วงโกจากว่าด้วงโก เอาเลยเพื่อน เราจะไปหาประตู ประตูฝั่งไหนวะฝั่งนี้ฝั่งนี้ใกล้ ไปเปิดสองฝั่งเลยดีกว่า โอ้โหมันไล่อยู่ฝั่งนี้ไม่เอา เอาล้มเพื่อนล้ม เอาไงดีเราจะไปช่วยไหม โอ้โหเรามาอยู่อีกฝั่งเลย ถ้านายออกเราก็ออกอ่ะเอาเดี๋ยว บูไม่ไปช่วยคนเดียวหรอก เอามา <coughs> โอ้โหนายก็ใจเหมือนกันนี่ว่ามาวัดใจกันเพื่อน <coughs> เราขอไอนะ เราจะเอาจริงละ โอ้มันเอาลงห้องวีนี่ว่า มึงเอ้ย ไปช่วยแล้วเราจะเปิดประตูนะ เพื่อนล้มเว้ยผู้หญิงล้มเว้ย ไอ้นั่นมึงอย่าหนีดิไปช่วยเขาดิ มันต้องเปิดประตูนี้ไง อย่าบอกนะว่าเป็นครั้งที่สาม ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เอาไงดี เอาไงดี เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหช่วยไม่ได้เพื่อน ช่วยไม่ได้หรอกเพื่อน เราขอลาแล้วโอ้โห ไม่งั้นตายหมด เราต้องขอลาเพื่อน ขอตัว เพราะว่า เราช่วยพวกนายไม่ได้จริงๆ ไม่งั้นก็ล้มหมดอ่ะ <coughs> ล้มหมดก็ไม่มีใครรอด <coughs> เสียใจด้วยนะเพื่อน สายยนละ bye bye see you again ไปแล้ว